ให้รัชนีเป็นผู้รับงานนะคะ ก็เลยต้องยกให้รัชนีรำกับเขาค่ะประมาณนี้นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ ยากาเลนะชยะชยะยสุวรรณ อาโภอาริยเมตไตรโย นะโมพุทธายะนะอิเมกาเลนะชยะชยะสุวรรณ ราชานาคะ ที่เม นะโม อาริยเมตไตรโย
เป็นการโชว์เดี่ยวของแม่บุญถินนะคะ แต่จะมีแม่
อ๋อ
นะโมพุทธายะ
ผู้ใหญ่รำเป็นเพื่อนเนาะแก้เขินนะคะ
เมกาเลนะชยะชยะยสุวรรณ อาคังอาคัง
เดี๋ยวคำถามที่แม่จะตอบ
แม่ไปไม่เป็น
อัญญเมตไตรโย
ไปเป็น
นะ
เดี๋ยวให้ป้าถินทำก่อน
สาธุสาธุ
เขาถามแม่มาแล้วแม่จะตอบ
FC คุณนกนะคะเลช่องเลิฟๆนะคะรำขอพรให้กับ FC คุณนกนะคะขอให้ได้
อ๋อช่องเลิฟเลิฟ
สมหวังดังใจคิดนะคะ ขอพรสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ คุณนกทำให้แล้วนะคะ
อ๋อ เขาบอกว่าคุณพนัสกรแสนใจบอกว่าชาวบ้านที่เป็น YouTube ต้องนับว่าเป็นชาวบ้านไหม ก็นับว่าเป็น YouTube นะคะถูกต้องค่ะ สมมุติว่าเขาจะให้ยายจำลองหรือว่าย่าหนิงหรือว่ายายดานะคะ
ไม่หลุม ไปแล้ว
ก็ติดต่อเข้ามาทั้ง3คนเลยค่ะ แล้วก็จะเอาลูกบ้านแม่ผู้ใหญ่ใส่อีก4ก็จะเป็น5ทั้งคน สมมติยายรองรับมาก็ให้ยายรอง1นะคะ แล้วก็เอาชาวบ้านใส่อีกเป็น4ก็เป็น5ทั้งยายรองค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขึ้นไว้ข้างบนบอก ขึ้นไว้ข้างบนบอกเลย
อืม
ไม่ใหญ่
จ้า
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ได้ค่ะ
นี่นะคะเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เข้าใจนะคะเนาะแม่ผู้ใหญ่ขอไปรำช่วยเอง
มันก็ใหญ่เนาะ
ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ
ยกเนาะ
โอเค
นะคะแม่ใหญ่
ได้ค่ะ ไปเปิดไปเฮ้ยวีออสวีเอส นัดเบิ้งให้แม่ในเด้อ แล้วนำน้ำปลาถิ่นนะโอ้สีเขียวคือเดียวนะฮะ
ค่ะ
รอบเดียวป่ะแม่
รอบเดียวบ่แม่ถิน
เพิ่นบอกให้สองรอบ
เอาสองก็สอง
สองเพลงสองรอบ
ค่ะ
นัดเบิ้งกล้องพ่อแม่แม่ แล้วแม่เราเอาเครื่องสีมือได้บ่เนี่ย
เพื่อนหนูยืมได้เด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มื้ออื่นเสาร์ เอาไว้นี่ล่ะมื้อนี้น่ะแน่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวแกบ่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาลงไว้ จ้าขอว่าต่อยังละมายกเอา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ถินลำแก้บนลำขอพรนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำขอพรให้ถูก หวยเนาะ
นะคะขอให้คุณเลิฟๆนะคะได้สมหวังดัง
ถูกเลขถูกรางวัลนะคะ จะได้กลับมาไหว้มาลำอีกเนาะ
ช่องเลิฟๆของคุณนกนะคะ
รำเนาะ คุณเลิฟเลิฟ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนน ทรงบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือปน นมนอละแม่นย่อบายอุตา นอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ค่ะขอบคุณแม่ใหญ่มากเลยนะคะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
แม่ใหญ่ มีน้ำใจช่วยลำเนาะ ปิดแม่ทินปิดคลิป
ค่ะขอบคุณนะคะทำให้แล้วนะคะของคุณนกนะคะ ช่องเลิฟๆนะคะแม่บุญถินทำให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะขอให้สมพรปรารถนาค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยค่ะรำสวยค่ะขอบคุณนะคะแม่มาลีขอบคุณนะคะ
กล้องหนูน่าจะ
ค่ะ
หนูน่าไปเอาค่ะ
คุณวันสกอ